วันนี้ครับก็มาไหว้พระที่วัดพระแก้วนะครับ แล้วก็นี่ครับศาลหลักเมืองครับ สังเกตเห็นได้เลยนะครับ ว่าบริเวณนี้ครับรถเยอะมากๆนะครับ แล้วก็นี่หูยนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยฮะ สังเกตเล็กน้อยครับว่าบริเวณทางเท้า ทางเดิน แล้วก็ทางข้ามเนี่ย มีอะไรเปลี่ยนไปนะฮะ อยากรู้ไหมครับ มาอัปเดตกันครับ ทางเท้าในกทมนะครับไม่ใช่แค่เดินได้เดินดีนะ แต่ต้องน่าเดินด้วย ซึ่งผมเองนะครับก็ไปหาข้อมูลมานะว่ากทมเนี่ยเขาทำยังไงให้ทางเดินของเราเนี่ยปลอดภัย ติดตั้งกล้องฝ่าฝืนสัญญาณไฟ ยี่สิบ แห่ง ติดตั้งสัญญาณไฟจราจรคนข้ามถนนแบบกดปุ่ม สัญญาณไฟกระพริบคนเดินข้าม ปรับปรุงทางม้าลาย หนึ่งพันห้าร้อย แห่ง ปรับปรุงทางข้ามสีแดง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แห่ง และไม่หมดเพียงเท่านี้นะ ยังมีอื่นๆอีก เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟัง และที่สำคัญนะครับ ยังมีอีกหลากหลายโครงการเลยนะครับ ที่กทมของเราครับจะพัฒนา การที่จะทำให้กรุงเทพของเรานะครับ เป็นเมืองที่เดินได้เดินดี แล้วก็น่าเดินเนี่ย ผมว่าปัจจัยมันหลายอย่างมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆ รวมถึงตัวคนกรุงเทพเองนะครับ ก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันด้วยนะครับ เวลาจะข้ามถนนก็ใช้ทางม้าลายในการข้ามถนน หรือแม้กระทั่งคนขับรถเองเนี่ยก็หยุดให้คนข้ามก่อนนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็จะทำให้กรุงเทพเป็นเมืองที่เดินได้เดินดี แล้วก็น่าเดินนะครับ Are you ready? พร้อมไหมครับ
I'm in ฉันร่วมด้วยค่ะ
ฉันร่วมด้วยค่ะ
I'm in เพื่อให้กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคน